สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูฟองจะมาเล่านิทานเรื่องกุ๋งกิ่งไปโรงเรียน เรื่องโดย มนฤดีทองกอย ภาพโดยนพดลกำจรไพศาล เอกอีเอกเอกไก่โก่งคอขัน ดวงตะวันโผล่พ้นขอบฟ้า กุ๋งกิ่งงัวเงียตื่นนอน เอาหน้าซุกหมอนขอนอนต่ออีกหน่อยนะ แม่ปลุกลุกเถอะกุ๋งกิ่ง ขี้เซาจริงๆเลยนะลูกจ๋า รีบตื่นล้างหน้าแปรงฟัน วันนี้วันสำคัญจำได้ไหมจ๊ะ กุ๋งกิ่งตื่นขึ้นทันใด พลันนึกขึ้นได้ วันเปิดเทอมนี่นา รีบล้างหน้าแปรงฟันเร็วไว ใส่ชุดนักเรียนใหม่ เอาแป้งทาหน้า ปีนปีนเสียงรถแตรดัง รีบวิ่งหน้าตั้งไปก่อนนะแม่จ๋า ตื่นเต้นวันเปิดเทอมใหม่ กุ๋งกิ่งดีใจ ยิ้มแป้นเลิงล่า กุ๋งกิ่งเดินเข้าประตู สวัสดีค่ะคุณครู หนูมาแล้วค่ะ เข้าแถวร้องเพลงชาติไทย ออกกำลังกาย ยืดแขนเหยียดขา เจอเพื่อนใหม่น่ารักนิสัยดี ชวนกันระบายสีศิลปะหรรษา เล่นสนุกกลางแจ้งตอนสาย เล่นทรายปีนตะข่ายไม้ลื่นชิงช้า ใกล้เที่ยงล้างมือสะอาดสะอ้าน กินข้าวกลางวัน อ้ำ อร่อยจ้า เสร็จแล้วล้างหน้าแปรงฟัน เปลี่ยนชุดนอนสีหวาน ปะแป้งเต็มหน้า นั่งล้อมวงตรงหน้าคุณครู ครูขาพวกหนูอยากฟังนิทานหรรษา คุณครูใจดีเล่านิทาน เรื่องราวสนุกสนานของเหล่านางฟ้า ได้ฟังนิทานแสนสุขใจ กุ๋งกิ่งหลับสบาย สายลมพัดมา ตื่นนอนตอนใกล้บ่ายคล้อย เก็บที่นอนเรียบร้อย ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้า คุณครูเปิดเพลงแสนสนุก กุ๋งกิ่งรีบลุกยักย้ายซ้ายขวา ชวนเพื่อนมาเต้นระบำ ลองเล่นเต้นลำ ลันลาลันลา เตรียมตัวเก็บของกลับบ้าน สนุกสนานทั้งวัน กุ๋งกิ่งยิ้มร่า ขึ้นรถ ยิ้มแย้มแจ่มใส โรงเรียนจ๋าบ๊ายบาย พรุ่งนี้มาใหม่นะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นิทานกุ๋งกิ่งของครูฟอง เด็กๆสนุกกันหรือเปล่า แต่เด็กๆอย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะ เพราะว่าครูฟองยังมีข้อปฏิบัติภายในห้องเรียนและโรงเรียนมาบอกเด็กๆอีกค่ะ วันนี้คุณครูฟองจะมาบอกข้อตกลงระหว่างที่เด็กๆอยู่ในห้องเรียนและอยู่ในโรงเรียน เด็กพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กๆจะต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นั่นเอง คือเด็กๆจะต้องวัดไข้หรือว่าวัดอุณหภูมิในร่างกายนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาในโรงเรียน และพอเด็กๆเข้ามาแล้ว เด็กๆจะต้องสวมแมสตลอดเวลา และจะต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เด็กๆจะต้องเว้นระยะห่างออกจากเพื่อน หนึ่งถึงสอง เมตรด้วยนะ ข้อที่สองนะคะ เด็กๆจะต้องช่วยกันรักษาความสะอาดของห้องเรียนและโรงเรียน ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเด็กๆเห็นขยะหนึ่งชิ้น เด็กๆก็หยิบและหยิบไปทิ้งถังขยะค่ะ แต่ถ้าเด็กๆเจอขยะในห้องเรียน เด็กๆก็หยิบแล้วก็นำไปทิ้งที่ถังขยะค่ะ แค่นี้ก็เป็นการช่วยทำให้โรงเรียนและห้องเรียนของเราสะอาดขึ้นแล้วค่ะ ข้อที่สามนะคะ การมีมารยาทภายในห้องเรียน การมีมารยาทภายในห้องเรียนหมายถึง ตอนที่คุณครูสอนเด็กๆเนี่ยจะต้องไม่เสียงดัง จะต้องไม่พูดแทรกนะคะ แล้วก็เด็กๆจะต้องไม่คุยกับเพื่อนด้วย ข้อที่สี่นะคะ การเล่นเครื่องเล่นสนามค่ะ การเล่นเครื่องเล่นสนามเนี่ยมันมีความอันตรายนะคะ แต่หากเด็กๆรู้จักวิธีการป้องกันตัวเอง และเด็กๆเล่นอย่างปลอดภัย แค่นี้ก็จะไม่มีใครเป็นอันตรายในการเล่นเครื่องเล่นสนามแล้วค่ะ ข้อที่ห้านะคะ การทำความเคารพต่อครูในโรงเรียน ข้อนี้นะคะ เด็กๆทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เด็กๆมีมืออยู่สองข้าง ถ้าเด็กๆเจอคุณครู เด็กๆก็แค่นำมือสองข้างมาประกบกัน แล้วบอกคุณครูว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณครู แค่นี้เองค่ะ ง่ายไหมคะ ข้อนี้ แล้วข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่หกค่ะ ข้อนี้เป็นข้อที่ทำง่ายที่สุดเลยค่ะ ก็คือการช่วยเหลือบุคคลต่างๆในโรงเรียน ไม่ต้องมองไปไกลเลยค่ะเด็กๆ การช่วยเหลือเพื่อนๆในห้องเรียน ก็ถือว่าทำข้อนี้ได้สำเร็จแล้ว แต่หากเด็กๆเนี่ยเดินไปแล้วเห็นคุณครูกำลังถือของอยู่เยอะแยะ เด็กๆก็แค่เดินไปบอกคุณครูว่า คุณครูครับ คุณครูคะ ให้หนูช่วยไหมคะ ให้หนูช่วยไหมครับ แค่นี้เด็กๆก็ทำตามข้อปฏิบัติของโรงเรียนได้แล้ว เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ข้อปฏิบัติทั้งหกข้อเนี่ยไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ คุณครูฟองเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องทำได้ แล้วก็ทำออกมาดีมากๆแน่ๆเลย ดังนั้นนะคะเด็กๆเนี่ยนำข้อปฏิบัติที่คุณครูฟองบอกเนี่ยไปใช้เลยนะคะ แล้ววันนี้คุณครูฟองก็ต้องลากันไปแล้ว อ๋อ แล้วเด็กๆก็จะไม่ได้เจอคุณครูฟองอีกสองวันแน่ เพราะว่ามันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ เด็กๆเนี่ยอยู่บ้านต้องช่วยผู้ปกครอง ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เด็กๆจะต้องเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ